บายดีสบายดีพี่น้อง เทปูนคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยงานก็ถือว่าได้หลายเติบแหละ เฮ็ดงาน หาเงินอั่นเข้าดาว <laughs> ปีใหม่ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้แล้ว เกือบครึ่งละ ทีมงานเก่าบ่าวกัปตันบ่าวแพงบ่าวก๊อปปี้ แล้วก็พ่อน้องดีดี เฮ้ ตัวนี้ ใกล้สิครึ่งแล้วเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว แม่น เกือบแล้วบ่แล้วก็ได้ หยุดพี่น้องเอ้ย เออ อะแม่นฮาเทมื้อวานบ่หยุดสองมื้อนี่ฮอดพู้นแล้ว เสาร์นั่นแล้วนะ มื้อนี้ได้เขตนี้ไปพี่น้องนี่เขต มานี่
เอาลงเฮียงกันหมดแล้ว
เตรียมเลยพี่น้อง
มันจะเขาตักงานดิ
เตรียมโม่ต่อ
เห็ดแบบเก่านี่เอาปูนอยู่กลาง
สี่มาหัวเดียวลูกหนาซ่า หนาบ่ได้เชื่อเนาะติอย่างเดียว เนี่ยก็เป็นจังแรกได้
สบายดีพี่น้อง ใกล้เลยน้ำหอมเนาะ
เขาเขาเขาบ่ได้ไปเป็นไก่เขา เอายากมีใช่ป่ะ
เตรียมโม่พี่น้องเอ้ยหาก็กินข้าวเที่ยงแล้วได้ มาลุย
โอ้ยกูอยากต่อ
อย่าว่าอย่าว่าในคลิปหมอแพ้ แล้วบอกให้แล้วมันต้องออกสอบจะสอบมันผักขาได้หรอ
ถือว่าได้หลายเติบ เมื่อยพี่น้อง เมื่อยก็อดเอาพี่น้อง ต้องขยันถึงสิมีเงินใช้ <laughs> ปูนเต็มหน้าเลยพี่น้องมีแต่ปูน พร้อมลุยพร้อมลุย มือกับปูนกัดหมุนเบิดพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงมือก็เอาบ่อยู่ปูนกัด ดีแต่ยามหนาวพี่น้องเอ้ยคันบ่หนาวนี่ เทได้บ่หลายส่ำนี้ซะ หนาวแล้วเฮ็ดเวียกได้ตลอด ไฟสิไหม้รถแล้ว <coughs> ไฟสิไหม้รถแล้ว แล่นแล่นแล่น ไฟสิไหม้รถเลยพี่น้องผม แล่นแล่นแล่น <coughs> มันล่มพี่น้องเอ้ย <coughs> ควันกุบกุ้ม โอ้ยลมแห้งเลยแล่นไปวาบ ตอนนี้ก็ เดินหนาเติบพี่น้อง แต่เช้าจนค่ำได้ส่ำนี้แหละ อีกสองมื้อสามมื้อก็แล้วพี่น้องเอ้ย ประมาณสามมื้อ ลุยเป็นลุยพี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้อง มีช่างผู้เดียว ช่างปาดปูน เจ้าของร้านปาดเองเลยพี่น้อง
มันต้องลอย
มันต้องร้อย
ถึงกันลอย
<laughs> ทีมงานร้อยว่าซั่นพี่น้อง โอ้ ไวเติบพี่น้อง ขนาด ทรายเบิดกองหนึ่งแหละหินผัดบ่เบิดเนาะ บ่ซ้ำกันหินกับทรายนี่ <laughs> ทรายเบิดกองหนึ่ง หินยังหลายเติบ เริ่มเมื่อย
ท่านเลย
น้ำบ่ทันแล้วบัดนี้
มันก่อนมันแบบก่อน
ปูนขาวตาแสบตาขนาดเลย เวลาโมแล้วปูนมันตีเขาพี่น้อง
เลยผักเลย
บ่ได้พักเลยกินข้าวแล้ว
เลย
อยากแล้วไว ใส่น้ำอยู่เฮ้ย เริ่มงามแล้วพี่น้องเทพื้นแล้ว โอ้ น้องดีๆเป็นคนปาดพี่น้องเจ้าของห่านปาดเองเลย ถือว่ามื้อนี้หลายๆเติบ ป๊าดโธ่ หินกกซากอยู่ ทรายเบิดละบาดนี้ ใหญ่เติบได้นี่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่ใหญ่ได้นี่ ถือว่าใหญ่เติบห่านนี่ ดีแต่มีโม่คันผสมมือนะปุ้ยเมื่อย เฮ็ดเป็นกองก็เมื่อย ผสมมือนะเพื่อสิตีเข้ากัน ดีแต่มีโม่ยังมา โม่มันได้ไวพี่น้องบ่เมื่อยปานใด ใส่น้ำอีกเฮ้ย โบ้ย โอ้ยเข้าปากแม่นกะเนาะ โอ้ปากบ่าวแพงพี่น้อง
มาของก็ดี
เออ หินต่อพี่น้องใส่น้ำแน่เฮ้ย มันก็น่านเข้ากันแล้ว สิไปให้มันโยดไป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 โยดกระสำเก่าหั่นแหล้วนะหมูมี โอเคพี่น้องมาฮอดในบ่าวแพงก็ สิขอปิดคลิปส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงหน่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานคือเก่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง